สวัสดีค่ะทุกคนมารีวิวกล่องที่เข้ามาแบบนี้ไม่ใช่เป็นกล่องนะคะ เป็นซองน้ำตาลนะคะ รอยซ่อม แปะมารอบเลยแล้วเพราะกล่องเออเพราะซองเขาหนักค่ะเหรียญนะคะ คงเป็นเหรียญหนักแล้วเขาใส่ซองมาป้านาคิดว่าน่าจะ น่าจะมีการ ขาด นะคะเอามาดูกันอ๋อมีซองซ้อนอ้อนี่ที่อยู่อยู่ข้างใน แสดงว่าเนี่ยแหละค่ะไปรษณีย์เขาคงซ่อมให้นะคะ ดูแล้วจาก ตอนแรกน่าจะเป็นซองนี้ค่ะ ทำไมไปรษณีย์ไม่ใส่กล่องให้ โอ้โห ทำไมไปรษณีย์ไม่ใส่กล่องให้เนาะไปรษณีย์ก็เนาะ ทำไมไม่แนะนำให้ลูกค้าใส่กล่องใช่ไหมคะ เพราะว่าซองนี่ก็ซื้อเหมือนกัน ก็ซื้อนี่เป็นส่งมาจากไปรษณีย์นะคะ มาแบบนี้เลยค่ะ ส่งไปรษณีย์ไทยมา ก็จะมีกาญจนา ยี่สิบห้าห้าสิบสตางค์กาญจนา จริงๆอ่ะ ปกติแล้วปัญโอ้โหขาด ไม่รู้ว่าเหลือครบไหมนะ ดูลักษณะแล้วเนี่ย ใช่ไหมคะ เพราะกล่องเขาชำรุด ไม่ไม่แน่ใจว่าเหลือครบไหมอ่ะโอเค ไม่เป็นไรไม่ว่ากันของมาถึงก็โอเคแล้วค่ะ นะ คิดมากแล้ว คิดมากแล้วมากเรื่อง ใช่ไหมคะ อ่ะมาดูดูดู ขอดูจดหมายนิดนึงนะคะ ขอดูก่อนแล้วแล้วถึงจะมาเปิดเผยนะ เพราะว่ามีมีชื่อที่อยู่ติดต่อโอ้โห น่ารักที่สุดเลย นี่ค่ะทุกคนที่บอกไปนะบอกน่ารักเพราะอะไรเขาทำรายการมาให้รายละเอียดค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูได้เลย เพราะว่าถ้าของครบไม่ครบเนี่ยรู้เลยเนี่ยเห็นไหม หนึ่งร้อยเหรียญ รายการที่ส่งมานะคะ ชื่อคุณบุญช่วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ไว้วางใจส่งมาขายค่ะ คุณบุญช่วยส่งมาเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กาญจนาหกร้อยเหรียญเหรียญสิบ สตางค์เนื้อเงิน สิบสตางค์เนื้อเงินยี่สิบห้าเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกน่ะสี่บาทห้าสิบบาท ห้าสิบสตางค์โอ้โหบอกรายละเอียดมาหมดค่ะขอบคุณมาก เหรียญ อันนี้เหรียญอะไรเนาะสิบสตางค์นิกเกิลอ๋อเหรียญสตางค์รูนิกเกิลค่ะหนึ่งร้อยเหรียญเหรียญละแปดบาท ห้าตังสองพันห้าร้อยหนึ่งร้อยเหรียญโอ้โหน่ารักที่สุดเลยอ่ะโอเคนะคะเหรียญกะเหรียญนี้หนึ่งร้อยเหรียญอ่ะปะนะลองมานับดูเนาะว่าที่เขาขาดอ่ะไอ้ที่ถุงเขาขาดอ่ะเขาครบไหมหนึ่งร้อยเหรียญแต่ก็ไม่ไม่ซีเรียสนะไม่ครบไม่เป็นไร แต่ก็นะมาคุยกันมาเช็คกัน เนี่ยค่ะนะคะขอบคุณที่ไว้วางใจขอบคุณมากจริงหนึ่ง อ่ะห้า ไปเร็วเลยเนาะนับทีละห้าจะได้เร็วๆสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อย โอ้โห ครบค่ะ ไม่ขาด ไม่ขาดเลยนะคะ กล่องขาดมาแต่เหรียญไม่ขาดถือว่าโอเคนะคะ น่ารักมาก เนี่ยค่ะ เหรียญ เหรียญ เอ่อ ห้าสตางค์ปี เอ่อ เหรียญ ขออภัยค่ะ เหรียญห้าตังค์และสิบสตางค์นะคะ นิกเกิลค่ะ เนื้อนิกเกิล รับซื้อเหรียญละแปดบาทค่ะ ทองแดงก็รับแปดบาทเช่นกันนะคะ แต่สตังค์รูเงินรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวมาดูสตังค์รูเงินกัน อันนี้จะเป็นนิกเกิลเนาะ อ่ะ นิกเกิลแยกไปก่อน เอาอันนี้กั้นไว้ก็ได้ เขาจะได้ไม่มาไม่มาปนกับเงินนะคะ สตังค์รูเงิน เนื้อเงินเขาก็จะมีห้าตังค์ สิบสตังค์และ ยี่สิบสตังค์ นี่ค่ะ สตังค์รูเงินนะคะ นี่เงินกับนิกเกิลนะคะ บางคนแยกไม่ออกนะ บางคนเห็นเป็นสีนี้เข้าใจว่าเป็นเงิน ลายเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านด้านด้านสตังค์ อันนี้จะเป็นกระดกแข้งสิง อันนี้จะเป็นอุณาโลมนะคะ เอ่อ นิกเกิลนะคะ ลายเขาจะเป็นอุณาโลมนะคะ เงินเขาจะเป็นกระดกแข้งสิง ค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะเป็น อันนี้จะเป็น เป็นพระแสงจักร ด้านนี้ก็จะเป็นกลีบบัว สตังรูเงินรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทนะคะ มายี่สิบห้าเหรียญตามที่รายการที่เขาระบุมา โอ้ น่ารักจังเลย รวมให้เสร็จเรียบร้อย รวมทั้งสิ้นแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยปะนัดไม่ต้องอะไรมากมายเลย น่ารักจังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ ยี่สิบห้า ถูกต้องตรงเป๊ะทุกสิ่งอย่างไม่มีขาดนะคะ ตังรูนิกเกิลก็ครบหนึ่งร้อย ตังรูเงินก็ครบ ยี่สิบห้า ค่ะ ส่วนเหรียญอื่นๆ อันนี้กาญจนา กาญจนาเขาไม่ผ่านใช้นะ แต่เขาไม่ได้อยู่ในถุงนะ เขาเขาเขาแตกถุงมาเดี๋ยว เดี๋ยวหาถุงใส่ให้ ถุงยี่สิบห้าสตางค์ อืม นี่เจอละห้าตังค์ อันนี้กาญจนาค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อย เหรียญนี้ยังพบเจออยู่ได้กับเหรียญอะไรรู้ไหมปนอยู่กับเหรียญ เหรียญยี่สิบห้าตังค์ปัจจุบันนะคะ ไซส์เขาขนาดเดียวกัน และคือคนที่นำเหรียญยี่สิบห้าสตางค์มาแลกที่กรมอ่ะป้านาเจอตลอดเลยค่ะเขาเขาจะปนอยู่กับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ไซส์เขาเท่ากัน ใกล้เคียงอะค่ะไม่ไม่เท่าเป๊ะแต่ใกล้เคียง ก็ยังพบเจออยู่เรื่อยๆค่ะยังยังมีปะปนอยู่ แล้วก็เหรียญห้าสิบตังค์ก็รวมอยู่กับเหรียญเหรียญยี่สิบ อ่าเหรียญ เหรียญสิบสตางค์ปนอยู่กับเหรียญห้าสิบสตางค์ปัจจุบันแล้วก็เนื้ออะไรรู้ป่ะเนื้อทองแดง มีทองแดงหางยาวของสิบสตางค์อะนะปนอยู่กับเหรียญทองแดงปกติอะปัจจุบันจริงๆค่ะมีปน ไปแล้วเจอเจอบ่อย แต่เขาเขาใกล้เคียงนะคะเขาไม่ได้ไม่ได้เท่าเป๊ะเขาเพียงแต่ คือมีโอกาสปนได้อะใกล้กันอันนี้จะเป็น หนึ่งบาทที่ระลึกค่ะรับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะ ค่ะไงก็ป้านาก็ขอขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาขายให้ป้านานะคะส่งมาได้อีกค่ะทำมาน่ารักมากเลยป้านาจะอ่ะรีบจบคลิปแล้วป้านาจะรีบโอนตังค่ะขอบคุณมากค่ะ